คุณเคยได้ยินคำว่า ปัตติทาน ไหมครับ หลายคนคุ้นคำว่า อุทิศส่วนกุศล แต่ไม่รู้เลยว่าจริงๆ แล้วรากศัพท์ของคำนี้คือคำว่า ปัตติทาน นี่แหละ ปัตติทานคืออะไร ถ้าพูดแบบง่ายที่สุด มันคือการถวายความดีที่เราทำให้ผู้อื่นเป็นผู้รับรู้และร่วมยินดี ไม่ใช่การส่งบุญเหมือนส่งพัสดุ แต่คือการเปิดใจให้เขามีส่วนร่วมในความดีที่เราทำ หัวใจของปัตติทานไม่ใช่พิธีกรรม ไม่ใช่คำสวด แต่คือเมตตาและกุศลจิตของเราเอง เมื่อเราทำความดีแล้วตั้งใจอุทิศให้ผู้ล่วงลับ หรือผู้มีพระคุณ เขาไม่ได้รับบุญจากเราโดยตรง แต่เขาได้รับโอกาสที่จะอนุโมทนา และการอนุโมทนานั่นแหละ คือบุญของเขา ปัตติทานจึงไม่ได้ทำให้บุญของเราหายไป แต่กลับทำให้ความดีเพิ่มขึ้นทั้งสองฝ่าย เหมือนเราจุดเทียนให้ใครอีกหนึ่งเล่ม แสงของเราไม่ได้ดับแต่สว่างขึ้นกว่าเดิม เพราะแท้จริงแล้ว การแบ่งปันความดีคือภาษาสากลของหัวใจ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณเชื่อแบบไหน การตั้งใจส่งความเมตตาให้ใครสักคน คือความงดงามที่มนุษย์ทุกคนทำได้ นี่แหละครับ ความหมายของคำว่า ปัตติทาน การมอบความดีอย่างบริสุทธิ์ด้วยใจที่ผ่องใส ขอบคุณที่ร่วมเดินบนเส้นทางศรัทธาไปด้วยกัน